เรืองหมู่ที่ 5 สีชมพูค่ะ
สุดยอดมากครับพอครับ14ขบวน14ชุมชนของเรา สวยงามมากเรียบเรียงได้สวยงามครับวันนี้ผอกองคลังนะครับรับหน้าที่พิธีกรฝ่ายหญิงนะครับผมอาจารย์ชำนาญมาตราเสริมเดี๋ยวสักหน่อยจะมอบให้เจ้าหน้าที่ท่านได้ทำหน้าที่อย่างเต็มที่พิธีเปิดต่างๆลำดับต่อไปจนถึงในภาคสนามนะครับวันนี้ผมก็ช่วยในเรื่องการบรรยายให้สนุกสนานกันมอบไมค์ให้กับคนสวยๆทั้งสองท่านเชิญค่ะ
ขอบพระคุณค่ะอาจารย์ชำนาญมาตรานะคะ
ค่ะตอนนี้ขบวนนักกีฬาของเราเดินมาถึงหน้าองค์การบริหารส่วนตำบลเสาเล้าแล้วนะคะซึ่งวงดุริยางค์ที่นำหน้าตอนนี้คือโรงเรียนหนองหานจังหวัดอุดรธานีค่ะ
ซึ่งเป็นวงดุริยางค์ที่สวยงามเลยนะคะเดินนำหน้าขบวนเข้ามาค่ะ
ค่ะถิ่นอ้อยหวานข้าวสารขาวเขื่อนลำปาวแหล่งเศรษฐกิจเสือกกลายจิตเครื่องจักสานองค์พระประธานวัดปู่ไตรกรุงศรีประเพณีงานบุญทอดเทียน
ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่โครงการแข่งขันกีฬาประชาชนต้านยาเสพติดประจำปีงบประมาณ 2566 นะคะระหว่างวันที่ 24-25 ธันวาคม 2565 ณ องค์การบริหารส่วนตำบลเสาเล้าดิฉันนางสาวพิชานันท์สินทุใสตำแหน่งผู้อำนวยการกองคลังและ
นางณัฐนิดาประชาสุวรรณนักวิชาการเงินและบัญชีค่ะมารับหน้าที่พิธีกรในวันนี้นะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราเป็นการแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติดของประชาชนชาวตำบลเสาเล้า เรานะคะซึ่งวันนี้ทั้ง 14 หมู่บ้านทั้ง 14 สีให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะคะ
ค่ะตอนนี้วงดุริยางค์เดินนำหน้ามาแล้วนะคะซึ่งวงดุริยางค์วันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากโรงเรียนหนองหานจังหวัดอุดรธานีนะคะขบวนของเราเริ่มเข้ามาสู่แล้วนะคะขบวนที่1นะคะคือสีอะไรคะท่านผอ.น้ำ
สีเขียวอ่อนค่ะบ้านคำถาวรหมู่ที่ 1 ค่ะ ขบวนที่ 2 นะคะบ้านน้อยสีสุขหมู่ที่ 13 สีแสดค่ะ
ส่วนขบวนที่3นะคะเป็นสีน้ำเงินบ้านหนองไผ่หมู่ที่ 14 ค่ะ
ขบวนที่ 4 นะคะบ้านหนองว่าหมู่ที่ 8 สีเขียวเข้มค่ะ
ค่ะขบวนที่ 5 เป็นสีเทาบ้านคำน้อยดอนหมวยหมู่ที่ 12 ค่ะ
ขบวนที่ 6 สีม่วงนะคะบ้านโนนสมบูรณ์หมู่ที่ 7 ค่ะ ขบวนที่ 7 นะคะบ้านหนองโนทองหมู่ที่ 2 สีเหลืองค่ะ ขบวนที่ 8 บ้านโนนสว่างหมู่ที่ 9 สีทองค่ะ ขบวนที่ 9 บ้านหนองแฝกหมู่ที่ 4 สีเขียวอ่อนค่ะ ขบวนที่ 10 บ้านนาโกหมู่ที่ 11 สีขาว ขบวนที่ 11 บ้านหนองไผ่หมู่ที่ 3 สีฟ้า ขบวนที่ 12 บ้านนาสีนวลหมู่ที่ 6 สีดำค่ะ
ส่วนขบวนที่ 13 นะคะ บ้านโนนมีกิจสีน้ำตาลค่ะ ขบวนที่ 14 สีชมพูบ้านสีบุญเรืองหมู่ 5 ค่ะ ค่ะณตอนนี้เป็นขบวนของสีเขียวนะคะ บ้านคำถาวรนะคะกำลังเดินเข้าสู่สนามแล้วนะคะ
ค่ะสวยงามกันเลยทีเดียวนะคะเราได้รับความร่วมมือจากผู้ถือป้ายองค์การบริหารส่วนตำบลเสาเล้านะคะอย่างสวยงามเลยทีเดียวนะคะ ขณะนี้ขบวนที่ 1 สีเขียวอ่อนบ้านคำถาวรหมู่ที่ 1 ได้เดินผ่านประลัมพิธีนะคะซึ่ง ถือว่าสวยงามนะคะมีน้องๆตัวเล็กๆเดินตามมาด้วยเป็นความร่วมมือนะคะของชุมชนทั้ง 14 ชุมชนของเรานะคะ
ค่ะขบวนที่ 2 เป็นบ้านน้อยสีสุขหมู่ 13 นะคะ สีแสดค่ะ
ค่ะ สวยงามเลยทีเดียวนะคะตามมาด้วยขบวนที่ 3 นะคะบ้านหนองไผ่หมู่ที่ 14 สีน้ำเงินค่ะ มีป้ายมี ผู้ถือพระบรมผู้ถือพานพุ่มนะคะ มีป้ายคำขวัญนะคะสวยงามเลยทีเดียวนะคะ มีป้าย To be number one นะคะของ คนเสาเล้า คนเสาเล้าเป็นหนึ่งโดยไม่ต้องพึ่งยาเสพติดนะคะชมรม To be number one ตำบลเสาเล้านะคะสำหรับ ขบวนที่ 3 สีน้ำเงินบ้านหนองไผ่หมู่ที่ 14 นะคะ แล้วก็มีประชาสัมพันธ์เรื่องการงดสูบบุหรี่งดยาเสพติด สวยงามเลยทีเดียวนะคะ
ส่วนขบวนนักกีฬาขบวนต่อไปนะคะเป็นขบวนบ้าน นาสีนวลหมู่ 6 นะคะขบวนบ้านนาสีนวลหมู่ 6 สีดำนะคะกำลังเดินเข้าสู่ขบวน สนามกีฬานะคะ
ตัวเล็กๆบอกว่าแม่ถือหนูจะเดินนะคะตัวเล็กๆก็มานะคะสำหรับขบวนบ้านนาสีนวลหมู่ 6 สีดำนะคะ
น้องๆเล็ก
น้องๆตัวเล็กๆก็มานะคะสวยงามเลยทีเดียวค่ะ
ส่วนขบวนที่ 4นะคะเป็นขบวนบ้านหนองว่านะคะ หมู่ 8 สีเขียวเข้มนะคะ
ขบวนบ้านหนองว่าสีเขียวเข้มหมู่ที่ 8ก็ตามมาติดๆนะคะ มีน้องนางฟ้าถือป้ายใส่ชุดสีขาวอย่างสวยงามนะคะสำหรับสีเขียวเข้มนะคะ เราได้รับความร่วมมือจากทั้ง 14 หมู่บ้านถือว่าเป็นการจัดงานที่ ดีพอสมควรนะคะเพราะว่าเราไม่ได้จัดงานมานี่3 ปีนะคะตั้งแต่ติดโควิดเราจัดครั้งสุดท้ายปี 2562 นะคะค่ะ
ค่ะส่วนขบวนต่อไปนะคะเป็นขบวนหมู่ 12 นะคะ หมู่ 12 สีเทาค่ะ บ้านคำน้อยดอนหมวยนะคะ
บ้านคำน้อยดอนหวยนะคะสีเทานะคะหมู่ 12 นะคะ ตอนนี้คณะกรรมการก็กำลังให้คะแนนอยู่นะคะสำหรับคะแนนขบวนนะคะให้ทุกท่าน คณะกรรมการจะซุ่มอยู่นะคะจะไม่ปรากฏตัวนะคะสำหรับคณะกรรมการนะคะคะแนนเราก็จะ มีการให้อยู่ในทุกๆกลุ่มนะคะคณะกรรมการของเราจะไม่เปิดเผยตัวนะคะให้ทุกท่าน เข้าสู่การ
ลุ้นกันใช่ไหมคะ
ค่ะ
ขบวนที่เดินเข้ามาอีกขบวนหนึ่งนะคะเป็นขบวนที่ 6 บ้านโนนสมบูรณ์หมู่ที่ 7 ค่ะสีม่วงนะคะ
ค่ะสวยงามอลังการนะคะ
สวยงามนะคะนำขบวนโดยผู้ใหญ่บ้านนะท่านสอบต.มุกอินทพันธ์นะคะหมู่ 7 ค่ะ
ต่อไปเป็นสีอะไรนะคะท่านผอคะขบวนสีเหลืองค่ะสีหมู่บ้านไหนคะบ้านหนองโนทองหมู่ที่ 2 สีเหลืองนะคะหมู่ขบวนที่ 7 นะคะสำหรับบ้านหนองโนทองนะคะ สีเหลืองสีเหลืองสวยงามอร่ามนะคะผู้ถือป้ายหน้าตาคุ้นๆนะคะน้องเกดกนกค่ะลูกสาวไผ่ผู้ผู้งามเถอะผู้นี้ งามกว่าแม่เลยนะคะค่ะ ขบวนต่อไปค่ะท่านผอนะคะค่ะขบวนบ้านหนองแฝกนะคะขบวนที่ 4 ขบวนที่ 9 นะคะบ้านหนองแฝกหมู่ 4 สีเขียวอ่อนค่ะ
ค่ะสีแดงนะคะขออภัยอภัยนะคะ
ต้องขออภัยด้วยนะคะพอดีตรงนี้น้องเขาเขียนผิดนะคะต้องขออภัยนะคะโอ้โห
อลังการมากค่ะอลังการมากนะคะ
อลังการมากเลยค่ะคุณแม่สวยงามนะคะสีแดง
ค่ะ
พอเห็นสีแดงอยู่ไปไหนพอก็ไปเอิ้นสีเขียว สงสัยไม่ได้กินเขาเจ้าเนาะ
โดยการนำของท่านสอบต.สมหวังพันธ์สิรินะคะหมู่ 4 ค่ะ
โอ้โหสวยงามนะคะ ตอนนี้คณะกรรมการเราดูแถวอยู่นะคะทุกท่านคณะกรรมการเราให้คะแนนอยู่นะคะ
ขบวนต่อไปนะคะเป็นขบวนบ้านโนนสว่างหมู่ 9ค่ะ บ้านโนนสว่างสีทองก็อลังการไม่แพ้กันนะคะ
บ้านโนนสว่างนะคะหมู่ 9 สีทองนะคะ นำหน้าด้วยกองพาเหรดนะคะแล้วก็มีน้องๆตัวเล็กๆเดินตามมาด้วยนะคะ
ค่ะส่วนขบวนบ้านนาโกหมู่ 11 นะคะสีขาวค่ะเดินนำเข้าสู่สนามแล้วนะคะ
แต่ละขบวนสวยงามมากเลยทีเดียวนะคะแต่ละขบวนได้รับความร่วมมือจากชาวบ้านเราทั้ง 14 หมู่บ้านถือว่าเป็นความร่วมมืออย่างเต็มที่เลยนะคะ
ตามมาด้วยบ้านหนองไผ่หมู่ 3 ค่ะ มาติดๆเลยนะคะบ้านนูนมีสุขสีน้ำตาลค่ะ เล่นกีฬาใฝ่ศึกษาไม่พึ่งพายาเสพติดนะคะสีน้ำตาลค่ะขบวนนักกีฬาเข้าสู่สนามนะคะ
เป็นขบวนสุดท้ายนะคะที่เดินมา
ยังเหลืออีกค่ะเหลืออีกขบวนอยู่
ขบวนที่ 14นะคะกำลังตามมานะคะสำหรับบ้านศรีบุญเรืองหมู่ 5 สีชมพูนะคะ ตอนนี้ขบวนนักกีฬาก็ได้เดินทางเข้าสู่สนามนะคะ
ครบทั้ง 14 หมู่บ้าน 14 สีแล้วนะคะซึ่งขบวนนักกีฬาของเราวันนี้มีทั้งหมด 14 หมู่บ้าน 14 สีนะคะ ขบวนสุดท้ายที่จะมาถึงสนามกีฬาของเราในวันนี้คือขบวนสีชมพู